สวัสดีค่ะ วันนี้แพนจะมาสอนวิธีการใช้ครีมทาหน้าของเลล่านะคะ แล้วก็จะรีวิวไปให้ดูด้วยนะคะ ครีมเลล่าจะมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่ง ซองสีเขียว แบบที่สองคือ ซองสีชมพู แต่เวลา เขาใช้กันนะคะ ก็จะได้สองตัวนี้มาผสมกันแล้วทาหน้า มันจะทำให้หน้าเนียนแล้วก็ไม่เวอร์จนเกินไป หน้าก็จะขาวขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เคล็ดลับนี้มาจากพี่หญิงแย้ ทุกคนคงจะรู้จักพี่หญิงแย้นะคะ ครีมสองตัวนี้ใช้ดีมาก เดี๋ยวเรามาดู ความแตกต่างมันเลยนะคะ แต่เวลาใช้เราต้องผสมกันนะคะ อันดับแรก หยิบซองสีเขียวขึ้นมา มาลายสีเขียว เทลงฝ่ามือนะคะ อยู่ที่เราต้องการค่ะ เราจะใช้ขนาดไหนก็อยู่ที่เรา เขาบอกว่าหอมมาก ต่อไปสีชมพู สีชมพูจะเป็นเนื้อครีม แบบนี้นะคะ จะเป็นเนื้อครีม สีน้ำตาลน้ำตาล ส่วนซองสีเขียวจะเป็นสีเขียวของมันเลย ผสมกันไปเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็มาเกลี่ยมันเข้ากัน ทำแบบนี้ก็ได้ มันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ เรามาลองทา ตรงแขนกันก่อน เป็นไงบ้างคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้สองตัวนี้ผสมกันมันจะทำให้หน้าไม่วอกจนเกินไปนะคะ มันจะทำให้สีผิวมันจะเข้ากับสีผิวของแต่ละคนเลยอะเพราะสองตัวนี้มันเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ นี่ครีมก็จะอยู่ประมาณนี้ กลิ่นหอมมากเลยอะ ยังกะผลไม้ ทาตรงไหนดี มาดูตรงนี้แล้วกัน ไม่ใช่นวดหน้าอกนะคะ พอดีทาให้ดูเฉยๆ เห็นกันไหม มันจะแตกต่างกันเลยอะค่ะ มันจะทำให้เนียน เนียนแบบ เนียนแบบไม่วอกเลยนะคะ มันจะเนียนไปกับสีผิวของเราเลย ทาก่อนเดี๋ยวดำ วันนี้จะออกไปส่งของให้ลูกค้าด้วย เป็นไงคะ มันจะทำให้ผิวเนียนไปเลยอะ ครีมทาหน้านะคะ ไม่ใช่ครีมทาหน้าอกแต่แพนพอดีแพนแต่งหน้าแล้วอะ เลยไม่ได้ดูเลยทาครีมตรงบริเวณนี้มันจะเห็นได้ชัด และตรงข้อมือ มันจะเข้ากับสีผิวของเราโดยตรงเลยอะค่ะ วันนี้ก็มาสอนวิธีการใช้ครีมเลล่าแบบทาหน้านะคะ สองตัวนี้จะขายดีมากของเลล่า มันจะเป็นแบบครีมรองพื้นของ บี บี อะค่ะ หน้าเนียนใส เข้ากับสีผิวทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีผิวแบบไหนก็สามารถใช้ได้ ถ้าจะสั่งของก็ติดต่อแพนโดยตรงเลยนะคะ ย้ำอีกอย่าง เวลาจะใช้ครีมนะคะ ใช้ ซองสีเขียวแล้วก็สีชมพูผสมกัน เกลี่ยให้มันเข้ากันแล้วก็มาทาให้ทั่วใบหน้า ใช้มือแตะๆประมาณนี้ก็ได้ อยู่ที่ความถนัดของคน แต่พี่หญิงแย้บอกมาว่า ถ้าจะทำให้มันเนียนไปกับผิวหน้า เทเนื้อครีมลงบนฝ่ามือนะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยแล้วก็มาตบตบ ประมาณเนี้ย เขาจะไม่ใช้ตรงนี้เกลี่ยกัน พี่หญิงแย้จะ ใช้แบบนี้เกลี่ย มันจะทำให้เนียนกว่านะคะ โอเคกันไหม สั่งครีม inbox มาแพนโดยตรงนะคะ พอดีวันนี้จะออกไปส่งของให้ลูกค้าด้วย ครีมตัวนี้ขายดีมาก สั่งกันมาเข้ามาได้ค่ะ เป็นครีมทาหน้าโดยตรง หน้าเนียนเข้ากับสีผิวทุกคนเลยนะคะ เป็นไง มันก็เนียน เนียนมาก ตอนนี้แพนก็ใช้อยู่เหมือนกัน กลิ่นหอมมาก ไปแล้วมาบอกแค่นี้แหละ มาบอกเคล็ดลับกัน อยากให้ทุกคนสวยๆใสๆกันนะคะ มีอะไรก็มาแบ่งกันเนาะ สั่งของติดต่อแพน inbox เลยนะคะ ตรงเฟซแพนเลยนะ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ